Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. Ah, they try to bring a sucker down, singing louder than the crowd. Ah, listen the rhythm, I'm feeling.
น้องฟินสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวให้น้องฟินพาทุกคนไปดูในห้องนี้นะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มแล้วก็จัดตกแต่งกันเบบี้ไปเปิดประตูไปลูกไป น้องฟินไปเปิดประตูให้หมามีด้วย เปิดประตู เปิดประตูให้หมามีแล้ว โอเค ไหนหมามียังไม่เห็นเลย เปิดไฟด้วยครับ
Welcome to our messy room.
<laughs> Welcome to our messy room baby <laughs> มันก็มันก็นะรกจริงๆนะเหมือนที่น้องฟินบอก นี่ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นห้องใต้บันไดนะคะ ทุกคนก็ห้องไม่ได้กว้างเลยนะคะ ค่อนข้างจะแคบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะให้ทุกคนดูเห็นไหมคะทุกคนฝั่งนี้เนี่ยก็เราจะเก็บเป็นพวกแบบเสื้อกันหนาวแจ็คเก็ตนะคะ กระเป๋าของเด็กๆนะคะรองเท้า ไม่ได้จัดแล้วก็ตกแต่งอะไรเลยทุกคนส่วนฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นก็เป็นห้องที่เราจัดแล้วก็ตกแต่งไปในคลิปก่อนนู้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็เป็นห้องที่เราจัดแล้วก็ตกแต่งเป็นพวกของกินของใช้นะคะ ที่เราซื้อมาเก็บแล้วก็ตุนไว้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ชมคลิปเดี๋ยวจ๋าจะลงลิงก์นะคะ ไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะคะ ทุกคนเรากลับมาดูฝั่งนี้กันโดดแบบมัน ห้องมันแคบทุกคนจ๋าต้องแบบเดินก้มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหัวเนี่ยจะชนแบบชนเพดานทุกคน นี่ เดี๋ยวให้ทุกคนดูรอบๆนะ นี่ค่ะทุกคนก็นี่เป็นก่อนที่เราจะเริ่มลงมือตกแต่งกันนะคะ เสื้อผ้าเยอะมากเสื้อผ้าเนี่ยแบบบางตัวใส่กันไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ก็ยังเก็บอยู่นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาจัดแล้วก็ตกแต่งห้องนี้ใหม่นะคะ แล้วก็เราจะมาตกแต่งลวดลายที่ฝาผนังด้วยนะคะ เพื่อนต้องติดตามชมกันนะคะ ว่าก่อนและหลังเนี่ยหน้าตาออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวจ๋าจะเริ่มเอ่อเอาของต่างๆนะคะ ออกมาจากห้องนี้ให้หมดนะคะ แล้วก็เราจะได้เริ่มแล้วก็ จัดการกับโปรเจกต์นี้นะคะ
Maybe I was blind, known you forever while I tried to find.
Empty room.
Empty room โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็รื้อของออกหมดแล้วนะคะในห้องนี้นะคะ
I try to.
นี่ก็เป็น
I try to.
ห้องโล่งๆเลยนะ ห้องก็ไม่ได้กว้างเลยทุกคน
So hard.
แบบ
I never do.
แคบๆมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะก็เดี๋ยวจะจะทำความสะอาดบริเวณตรงนี้นะส่วนฮุกตรงนี้นะคะ ที่เราใช้แขวนเป็นพวกเสื้อแจ็คเก็ตนะคะเราจะ
But, but I don't know which charge.
ถอดออกนะคะ เพราะว่าเราจะ อ่าตกแต่งที่ฝาผนังฝั่งนี้นะคะทุกคนนี่แล้วก็ฝั่งนั้นเราจะไม่ตกแต่งอะไรนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเก็บไว้แบบนี้นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวจ๋าจะเริ่มทำความสะอาดบริเวณในห้องนี้นะคะ
Right in front of me, I didn't realize you were my dream. So you took me by surprise. Oh yeah, even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me. Every
น้องฟินอุตส่าห์เปิดพัดลมให้ทุกคน เป่าพื้นให้แห้ง Thank you baby ขอบคุณครับ น้องฟิน ขอบคุณครับ
Welcome camp.
ขอบคุณครับ มีไหวด้วย แห้งหรือยังลูก
Think so. It's dry.
โอเค
It's dry.
โอเค come on.
It's very wet.
ตะขอที่ติดอยู่ที่ผนังนะคะ เราถอดออกนะคะ แล้วก็ใช้สีโป๊ะผนังเนี่ยเก็บรอยต่างๆนะคะ โป๊ะทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็ขัดตกแต่งให้เรียบร้อยด้วยกระดาษทรายนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทาสีให้เรียบร้อยนะคะ ร้านที่เราไปซื้อไม้นะคะ เขาจะขายไม้แบบยาวมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าดีหน่อยนะคะ ทางร้านเนี่ยมีบริการตัดไม้ให้ฟรีนะคะ เราก็เลยให้เขานะคะ ตัดไม้ให้นะคะ เพื่อจะได้แบบเข้ารถของเราได้นะคะพอกลับมาถึงบ้านนะคะ เราก็มาตัดขนาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราต้องการความยาวขนาดไหนนะคะ ซึ่งไม้ที่เราใช้ตกแต่งผนังสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ ก็เป็นไม้สนแผ่นนะคะ แบบเขาทาสีรองพื้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ขนาดของไม้เนี่ย ตอนเราซื้อมานะคะ ความหนาประมาณครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างก็ ห้านิ้วครึ่งนะคะ ส่วนความยาวเนี่ยเรามาตัดขนาดนะคะ ให้เหลือแค่ หกสิบ นิ้วนะคะ
Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. Ah, they try to bring a sucker down, singing louder than the crowd.
สีที่เราใช้ทาแผ่นไม้นะคะ ก็เป็นสีของยี่ห้อแบร์นะคะ ซึ่งเป็นสีที่ผสมรองพื้นมาแล้วนะคะ ชื่อสีก็เป็น City Rain นะคะ สีนี้แบบติดทนนานนะคะ แล้วก็กลิ่นก็ไม่ฉุนด้วยนะคะจ๋าก็จะทาสองเที่ยวนะคะ โดยใช้ลูกกลิ้งนะคะ ทาสีนะคะ แล้วก็จ๋าจะใช้แปรงนะคะ ทาเก็บสีตามร่องให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
Ah, listen the rhythm, I'm feeling brand new. Keep pushing forward, it's gonna save you. Never look down, love, not when we shine so bright. The sun is getting warmer. Oh, when we soar away among the clouds, the sky is just a border. Oh, when we're floating up like helium.
ก็ลายผนังที่เราตกแต่งนะคะ ก็เรียกว่าชิปแลบนะคะ ก็คือเป็นไม้ฝาที่มีรางลิ้นสองข้างนะคะ เวลาติดตั้งก็สามารถนำไม้สองแผ่นนะคะ มาต่อชนกันได้นะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราแต่งลวดลายฝาผนังแบบนี้นะคะ ทุกคนก็แบบลองผิดลองถูกกันนะคะ ก็แบบไม้ฝาแผ่นแรกนะคะ ที่เราเริ่มติดตั้งลงไปนะคะ ก็เกิดการผิดพลาดนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยใช้สกรูสว่านนะคะ แทนตัวปืนตะปูนะคะ เพราะว่าปืนตะปูที่เรามีอยู่เนี่ยมันพังนะคะ ทุกคนเราก็เลยใช้เป็นสกรูสว่านแทนนะคะ แล้วเวลาเรายิงสกรูลงไปนะคะ บริเวณกลางแผ่นมันก็จะเห็นหัวสกรูนะคะ เราก็เลยถอดสกรูออกนะคะ ทำให้ไม้ฝาแผ่นแรกเนี่ยมีรอยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ จะใช้เป็นสีโป๊ะผนังนะคะ เก็บรอยสกรูนะคะ แล้วก็เรามายิงสกรูนะคะ ที่บริเวณรางลิ้นแทนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไม้ฝาแผ่นต่อไปมาวางชนกันเนี่ยจะไม่เห็นหัวสกรูนะคะ ส่วนเป็นลายเส้นดินสอนะคะ ที่เราขีดไว้นะคะ ก็คือเป็นบริเวณโครงไม้นะคะ ที่เราสามารถจะยิงสกรูลงไปได้นะคะ ไม้ฝาแผ่นแรกนะคะ ที่เราติดตั้งเนี่ยเราตัดไม้แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าที่ผนังทางขวามือนะคะ มีชั้นวางขวางอยู่นะคะ แล้วเราก็ได้ตัดไม้เป็นแผ่นประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะมาต่อให้เป็นแผ่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนเป็นช่องว่างบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวจะจะทาสีทับลงไปนะคะ
Sip me up like lemonade. We both know it's bittersweet.
ก่อนที่เราจะเริ่มติดตั้งแผ่นไม้ที่ผนังเนี่ย เราก็จะติดกาวที่ไม้ก่อนนะคะ เราเริ่มติดตั้งแผ่นไม้ชั้นบนสุดนะคะ ให้รางลิ้นเนี่ยต่อชนอยู่ด้านล่างนะคะ ในทิศทางที่แบบบนลงล่างนะคะ แล้วก็ยิงด้วยสกรูปลายสว่านนะคะ บริเวณที่มีโครงไม้รองรับอยู่นะคะ จากนั้นเนี่ยก็เอาไม้ฝาแผ่นต่อไปนะคะ มาวางต่อชนแผ่นบนนะคะ โดยเสียบต่อชนให้เข้าล็อกขอบไม้แผ่นบนในทิศทางตามแนวที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ยิงด้วยสกรูสว่านนะคะ ที่บริเวณจุดที่มีโครงไม้รองรับนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดขอบผนังด้านล่างสุดนะคะ
I used to think I had plenty of dreams and light in my life.
Still my glass was half empty, but you came along and showed me how to love without limits, to have a good time. My glass was always half empty, but now you're in my life. We're far away from the city lights, so small under the night sky. It's just us two, but I don't mind. You could never wear me out, even after all of these years.
ผนังด้านบนนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเพิ่มลวดลายให้ฝาผนังนะคะ โดยการที่จ๋าจะติดวอลเปเปอร์นะคะ ซึ่งวอลเปเปอร์ที่จ๋าใช้ติดนะคะ ก็จ๋าซื้อมาจาก Amazon นะคะ ม้วนหนึ่งก็แค่ สิบ เหรียญนะคะ ก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วก็ติดก็ง่ายๆมากเลยนะคะ
You still look at me with the same love. It's just us two, but I don't mind. You could never wear me out. You could never wear me out. We have come all this way, love, so I don't see us stopping now. My life's an adventure, 'cause you came along and showed me how to love without limits, to have a good time. Now my life's an adventure, and you're the reason why. We're far away from the city lights, so small under the night sky. It's just us two, but I don't mind. You could never wear me out, even after all of these years. You still look at me with the same love. It's just us two, but I don't mind. You could never wear me out.
ส่วนเป็นตะขอนะคะที่เราจะติดที่ผนังเนี่ยเป็นตะขอที่เรามีอยู่แล้วนะคะจ๋าก็จะพ่นสีตะขอนะคะ ก็เป็นสีทองอันนี้นะคะ
You could never wear me out.
หลังจากที่จ๋าพ่นสีตะขอนะคะ และสีก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาตะขอนะคะมาติดตั้งนะคะที่ผนังบริเวณจุดที่เราต้องการนะคะ ส่วนเป็นรอยนะคะที่จ๋าใช้สีโป๊ผนังนะคะ เก็บรอยสกรูนะคะจ๋าก็จะใช้สีทาทับบริเวณนั้นด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ดูผนังมีแบบ texture เว้นร่องที่สวยงามมากๆเลยนะคะผนังบ้านแบบดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความเก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ เพื่อนๆว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะจ๋าจะทำความสะอาดบริเวณในห้องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จ๋าจะตกแต่งในห้องนี้นะคะ
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix 'em, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through.
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะจ๋าจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าก่อนและหลังนะคะ ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จ๋าเอาของแค่บางส่วนนะคะมาจัดเก็บนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะทยอยเอาของที่เหลือนะคะมาจัดเก็บในห้องนี้นะคะ ทุกคนก็ที่บริเวณฝาผนังตรงนี้นะคะ ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยตัวตะกะตัวตะขอติดผนังตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วจ๋าอยากจะติดทั้งหมดห้า ห้าอันนะคะ แต่ว่าบริเวณตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือแบบข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นโครงไม้นะคะ แล้วก็บริเวณจุดที่เราจะติดตัว ตะขอเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบช่องว่างเปล่าๆนะคะ ก็คือแบบไม่สามารถที่จะแบบรับน้ำหนักเยอะๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราแขวนเป็นพวกกระเป๋าหรือว่าของแบบมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะแบบรับน้ำหนักได้นะคะ กลัวว่ามันจะหลุดลงมานะคะ ทุกคน แต่ว่าจ๋ากะ plan ไว้ว่าจ๋าจะซื้อเป็นแบบตะกร้าที่มีเป็นแบบตะขอแขวนนะคะ ทุกคนก็คือแบบเราสามารถที่จะเก็บเป็นของแบบน้ำหนักแบบเบาๆเป็นถุงเท้าของเด็กๆนะคะจ๋าจะเอามาติดบริเวณนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถที่จะเอื้อมหยิบได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นพวกถุงเท้าของเด็กๆจะใส่ไว้ใน ตะกร้านี้นะคะ ทุกคนก็มันสูงเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าจ๋าจะเก็บถุงเท้าไว้ให้เด็กๆบนชั้นตรงนี้นะคะ คือเด็กๆแบบ หยิบไม่ถึงแน่นอนนะ ใต้ม้านั่งตรงนี้นะคะจ๋าก็จะมีเป็นตะกร้าจัดระเบียบนะคะสามใบนะคะที่จ๋าเก็บเป็นรองเท้าของเด็กๆนะคะ ทุกคนจ๋าใส่ไว้ คนละตะกร้าเลยนะคะ ใบแรกก็จะเป็นของน้องฟินนะ อันนี้เป็นของน้องฟีบี้ แล้วก็ใบนี้ก็เป็นของน้องจัสมิน ยังมีรองเท้าอีกนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเอามาจัดเก็บในห้องนี้นะ ขอติดผนังนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้ถอดออกนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะเป็นของจ๋าแล้วก็สามีนะคะ เราก็เก็บเป็นพวกเสื้อกันหนาวแล้วก็เสื้อฝนมานั้นนะคะจ๋ากะว่าเดี๋ยวจ๋าจะซื้อเป็นแบบตะกร้าใบใหญ่นิดนึงนะคะ มาวางที่มุมตรงนี้นะคะ เราจะได้เก็บเป็นแบบรองเท้าจ๋าแล้วก็สามีที่มุมบริเวณตรงนี้นะคะ ทุกคนแบบพ่อไม้โปรเจกต์นี้นะคะ ต้องยกความดีให้พ่อไม้
Mm.
Yeah, thank you for helping for this project.
You're welcome.
Thank you. Thank you.
ไม่เป็นไร
<laughs> What did you say? ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโอ้ได้แล้วนะคะทุกคนภาษาไทยวันละคำ Oh my goodness, comfortable.
Comfortable. I'm gonna
Yeah.
take a nap in here.
<laughs> พ่อไม้บอกว่า เดี๋ยวของีบแล้วกันนะคะทุกคนแบบตัวมานั่งตรงนี้แบบมันสบายมากๆเลยทุกคนใครที่แบบกำลังมองหาแบบมานั่งแบบนี้นะคะ รีบไปดูที่ Target นะคะ คนไหนที่อยู่อเมริกานะคะ สวยงามมากๆทุกคนตัวนี้ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ทุกคนคือมันซื้อมาแล้วมันคุ้มค่านะคะ แล้วก็ เบาะก็นุ่มๆทุกคนดูก่อน Oh my goodness, I like it.
This is uh, gonna be your room.
<laughs> ที่เท็กซัสนี่ก็คือแบบพายุนี่แบบนะมีบ่อยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าแบบมีพายุนะคะ นี่ก็เป็นห้องที่แบบปลอดภัยสำหรับเราที่สุดนะคะ ทุกคนก็อยู่ในห้องนี้ของกินก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็มีม้านั่งแล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ตรงโน้นมันทุกอย่างสะดวกสบายหมดเลยค่ะทุกคนก็จะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปโปรเจกต์นี้นะคะ ที่จะเอามาฝากกันนะคะ ก็หวังว่าโปรเจกต์นี้นะคะ อาจจะเป็นไอเดียนะคะสำหรับแบบเพื่อนๆบ้านไหนนะคะ แบบมีแบบเนื้อที่จำกัดนะคะ แล้วก็อยากจะจัดเอ่อแล้วก็ตกแต่ง ห้องนะคะให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะคะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็พ่อไม้ด้วยนะคะพ่อไม้แบบตั้งใจทำมากๆทุกคนโปรเจกต์นี้นะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะแล้วเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายบาย
아, 아, 아름다운 그대여. 아, I just feel so lucky. 아, 아, 운명이라 믿어요. 어, 어.